ตอนนี้มีอีกกระแสข่าวหนึ่งออกมาว่า โชเซ่ มูรินโญ่ ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เข้าพบบอร์ดบริหารของแมนยูแล้วนะครับ เพื่อที่จะต้องการซื้อตัวซูเปอร์สตาร์จากบาร์เซโลนาคือเนย์มาร์ คือตัวเนย์มาร์เองตอนนี้มูรินโญ่ก็อยากได้มานานแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาส และมูรินโญ่เองก็เคยคุยกับเนย์มาร์ไว้บ้างแล้วด้วย เพราะว่าตัวมูรินโญ่เองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อของเนย์มาร์ แข้งดังของทีมชาติบราซิลอยู่แล้ว โดยพ่อของเนย์มาร์เองก็เคยพูดไว้ว่าถ้าผีแดงยอมทุ่มสัก 150-180 ล้านยูโรเพื่อลูกชายของเขาแล้ว เนย์มาร์เองยินดีย้ายไปร่วมทีมแมนยูแน่นอน ซึ่งถ้าดีลนี้สำเร็จ โอกาสที่ แมนยูปีหน้าจะประสบความสำเร็จสูงมาก เพราะเนย์มาร์นี่ก็ ไม่เป็นรองคริสเตียโนโรนัลโดเท่าไหร่ด้วย